สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพร ทุ่ยอ้น รหัส 661081306 ค่ะ วันนี้ดิฉันมาอธิบายมาตรา 291 ในเรื่องลูกหนี้ร่วมกันหลายคนค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มาตรา 291 ถ้าบุคคลหลายคนจะต้องทำการชำระหนี้โดยทำนอง ซึ่งแต่ละคนจะต้องทำการชำระหนี้โดยสิ้นเชิงไซ แม้ถึงว่าเจ้าหนี้ชอบที่จะได้รับการชำระหนี้สิ้นเชิงได้แต่เพียงครั้งเดียว กล่าวคือ ลูกหนี้ร่วมกันก็ดี เจ้าหนี้จะเรียกเอาแต่จากลูกหนี้คนใดคนหนึ่ง หรือ แต่โดยบางส่วนก็ได้ตามแต่จะเลือก ลูกหนี้ทั้งปวงยังคงต้องผูกพันกันอยู่ทั่วทุกคนจนกว่าหนี้นั้นจะชำระเสร็จสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าลูกหนี้ร่วมกัน 3 คนต้องจ่ายหนี้ 3,000 บาท เจ้าหนี้สามารถเลือกเรียกรับจากลูกหนี้คนใดคนหนึ่งให้ชำระครบ 3,000 บาทไปก่อน หรือแบ่งเก็บจากลูกหนี้แต่ละคนตามที่ตกลงก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากลูกหนี้คนใดชำระหนี้แทนลูกหนี้คนอื่นไปแล้ว คนที่จ่ายไปมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องให้คนอื่นชำระหนี้ให้กับตนเองได้
也可照窗台，照着白色。
สำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
晚风也可吹入怀，吹着那一地树影温柔摇摆。